สวัสดีครับเพืเ่อนๆตอนนี้ผมมาอยู่ที่เมืองกัวยากิลยังอยู่ที่ประเทศเอกวาดอร์อยู่นะฮะนี่ธงชาติ <c oughs> ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่โฮสเทลนะเมืองนี้ตามที่ขึ้นชื่อนะฮะผมถ้าไม่อยากตายก็คือห้ามออกเดินเที่ยวเดินเล่นหรือว่ามาที่เมืองนี้นะถ้าไม่มีเหตุจําเป็นคือเมืองนี้มันจะอยู่ติดกับชายฝั่งทะเลนะผมเกือบติด แต่ว่ามันไม่ได้ตั้งอยู่บนที่สุงมก็เลยร้อนนะฮะอากาศตอนนี้ประมาณ27องศาฮะแตกต่างกับฝั่งคิโตบายอสควินคาร์ที่แบบพูดหนาวหนาวมากๆครับเพื่อนๆ Amazing นะนนนแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่พอย n ์ของเราพอย n ์ของเราก็คือมันเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดในเอกวาดอร์แล้วก็ถ้าจากอันดับเมืองที่อันตรายที่สุดในเซา์อเมริกานะครับผมผมทำรีเสิร์ชมาแล้วเมืองแรกก็คือการากัสเวเนซุเอลาริโอเดจานโร ฟอร์เทเรซาซาวาโดร์สเมืองนี้ก็คืออยู่ที่บราซิลซึ่งผมก็ได้ไปถ่ายทำไปเที่ยวทั้ง3เมืองแล้วนะครับผมแล้วก็อันดับที่ที่ห้าโกยาคิลประเทศเอกวาด,ดฮะอันดับที่6กโบโกตาโคลอมเบียอันดับที่7ก็คือคาลิโคลอมเบียเหมือนกันเจ็ดเมืองนี้ที่พูดมาเนี่ยเป็น7เมืองที่อันตรายที่สุดในเซาทอเมริกานะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้วผมมีไฟล์บินจากเมืองนี้ ไปที่กาลาปากสนะครับผมซึ่งเป็นที่สุดท้ายที่ผมจะเที่ยวที่เมืองที่ประเทศเอกวาดอผมก็เลยต้องมาขึ้นเครื่องที่ก,วกัวยากิลแล้วมันก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ถ้าผมไม่ถ่ายอะ่ะผมก็จะต้องออกไปตัดผมออกไปกินข้าวอยู่ดีฮะผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามาดูหน่อยละกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าไปเดินลอดโจรอะไรขนาดนั้นแบบสุดโตรงเพราะว่าผมก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันมันอันตรายมากๆเราไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยจะอันตรายขนาดไหนเชียวคนที่แบบ Make โจ๊กเม k e ฟันอะไรกับมันเนี่ยไม่ตลกนะฮะไม่ตลกเลยถ้าอยู่ได้มาอยู่ที่นี่จริงๆแล้วอะมองไปทางไหนอะ่ะบ้านเรือนก็จะติดกระจกติดกําแพงเนี่ยอันนี้คือในโฮสเทลที่ผมอยู่นะดูกําแพงรอบๆล้วก็ต้องมีที่นั่นนะประตูเขาก็ล็อกทุกครั้งแล้วเราก็ต้องเคาะให้คนเปิดทุกครั้งนะฮะเนี่ยดูบรรยากาศ คือขนาดแค่ทางเดินแบบนี้บางที่ก็จะแบบมีประตูล็อกไว้นะเป็นอนาเขตของใครของมันนะผมคือตอนที่ผมเดินมาวันแรกอ่ะผมแบบกลัวมากเลยนะว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอมันขนาดนี้เลยนะฮะเพื่อนเวลาออกจะต้องบอกคนในนี้นะฮะเซียร่าวอาซาลิสัสด นี่ดูบรรยากาศบ้านเมืองเขาคือทุกที่จะมีกำแพงอะไรกั้นแบบนี้ไว้ตลอดนะฮะไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีกำแพงอะไรแบบนี้นะเห็นแล้วแบบเฮ้ยบ้านเรามันปลอดภัยขนาดไหนนะสามารถเปิดประตูอะไรเล่นอะไรได้ฮะแต่ที่นี่ดูเขตใครเขตมัน แล้วเป็นซอยแบบนี้ไม่สามารถเดินทะลุหากันได้นะเพราะว่าเขาจะมีกำแพงอะไรแบบนี้กัน้นอาณาเขตของใครของมันนะผมว้าผมลืมบอกว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เมืองนี้อันตรายให้ทายว่าคืออะไรคือ,อยาเสพติดนะเพืเ่อนๆ นี่ไม่พ้นเหมือนเดิมว่าบ้านเมืองไหนที่แบบอันตรายก็ต้องอยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องฮะที่นี่ก็เหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นแก๊งเป็นมาเฟียอยู่ที่นี่ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้มากแค่ไหนนะก็เป็นแก๊งมาเฟียนะครับผมที่เขาจะแบ่งเขตอาณาเขตกันอะ่ะมันแบบ นั่นแหละเยอะมากๆแต่ว่าถ้าอยู่บริเวณกลางๆเมืองเนี่ยมันไม่ได้อันตรายนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบออกไปเดินเที่ยวนอกเมืองเนี่ยไม่แนะนําเลยคุณครูคนที่นี่เขาก็บอกว่าห้ามเดินแบบนั้นต้องอยู่แค่ในกลางๆเมืองเท่านั้นถึงจะปลอดภัยเพราะว่ามันก็ยังมีเกิดเหตุยิงกันแบบนี้นะซึ่งผมเพิ่งดูข่าวล่าสุดคือปีนี้แค่ครึ่งแค่ครึ่งปีอะมีคนเสียชีวิตจากการที่แบบยิงกันแล้วก็เวลาตำรวจเจอเขาก็ยิงนะ ประมาณ1,390คนเยอะมากแค่ครึ่งปีนะเพื่อนๆแต่เขาบอกว่าตอนปี2022เนี่ยมีคนเสียชีวิตจากเหตุอาชญากรรมเหตุเหตุยิงกันเนี่ยประมาณ3,000กว่าคนแล้วตอนที่ผมลงรถบัสมาแล้วคืนนั้นอะ่ะผมลองถ่ายทิกตอกเล่นใช่ไหมแล้วก็เจอว่าวันที่ผมมาเขามีเหตุยิงกันอยู่ข้างในรถบัสด้วยเพื่อนๆในสถานีรถบัสด้วยผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นคลิปให้ดูได้ไหมหรือว่าจะเป็นภาพนะฮะ น่ากลัวมากนี่ยังวมากอะ่ะบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกหรือเรื่องเล่นๆน,นะฮะ,ะดูนะบรรยากาศถนนหนทางเมื่อวานมันเป็นวันอาทิตย์ผมก็เลยไม่ออกจากห้องนะเพราะว่ายา่านร้านอาหารในต่างๆจะปิดหมดแล้วมันไม่ปลอดภัยที่แบบเราจะเดินคนเดียวนะฮะจะแบบเดินคนเดียวแล้วแบบบรรยากาศเงียบๆเ,เนี่ยอันตรายกว่าเดิมนะ คนที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็น่าจะชินแล้วแหละเนาะก็เลยดูแบบชิวๆสบายๆด้ดยดิอันนี้คือบ้านหรืออะไรอ่ะคุณป้าผ่หัวมาแค่เนี้ยน่ากลัวอยู่นะเราข้ามไปตัดผมกันฮะวัน่าเสียกวาโตเคสตาประมาณกี่เด็ครับพี่ครับสิกดอลลาร์ ¿Puedo tomar mi cámara aquí? Ay, ya, sí, sí. Pues. Sí. Bueno. Pues, sí. quiero... ¿De dónde? Soy de Tailandia. ¿De dónde? Tailandia. ¿Tailandia? Sí. ¿Sabes Tailandia? Solo por mapa, Es en Asia. En Asia. ¿En Asia? Oh, yeah. en Asia, sí, por Asia, mm, Asia, oh, yeah. sí. cerca de China, ¿no? Ah, sí, sí. sí. en el sur de China, oh, yeah. sí, oh. el clima que aquí es muy caro, ah, sí, Tan <laughs> <laughs> caro. พอ,อคนตัดใช่ไหมมีลูกค้าเข้ามาเขาก็จะปิดประตูล็อกประตูทุกครั้งนะครับอย่างลูกค้าข้างหลังี่ยเข้ามาเขาต้องเข้าประตูแล้วเขาก็ไปเปิดให้ตอนนี้เหมือนมีคนมาขายของอะไรสักอย่างเขก็ต้องไปเปิดประตูต้องล็อกไว้ตลอดเวลาเหมือนเดิคิดดูว่าสถานการณ์มันไม่ปกตินะแบบนั้น Buenas tardes, ¿tú puedes hablar inglés? No. <laughs> yo quiero comprar medicina. ¿Cómo? Medicina. Ya, ¿para? Para proteger a Marero cuando suba al coche, porque yo voy a visitar Galapagos, yo necesito subir abajo. barco. Sí. Ya, este, mi ah, sí, por favor. Mi compañero le va a ayudar. Gracias. Sí. Ya, yeah. este es para el sí. mario. Sí. para cuando hay viajes, ¿no? Uh -huh. Viene así, 75 centavos. Gracias. Gracias a ti. อันนี้คือในเมืองนะฮะมีรถขายมะนาวขายส้มแบบนี้ด้วยชอิเสียงมากชอบสปีกเกอร์อัดเสียงอ่ะนี่คือในเมืองนะฮะยังแบบมีประกาศอะไรแบบนี้อยู่นะน่ารักอ่ะ

อันนี้หน้าตาสุปมือเทียงฮะเขาเสิร์ฟมาแบบถ้วยใหญ่มากอ่ะอันนี้คือไม่ใช่แค่อย่างนี้อย่างเดียวนะแล้วเขาก็จะเสิร์ฟข้าวมาอีกตามหลังฮะอันนี้คือเราต้องกินซุปให้หมดก่อนแล้วเขาก็จะเสิร์ฟมื้อที่สองให้เราเยี่ยมมากแต่น่ากินนะเราไม่เคยต้มเนื้อเลยอ่ะ เป็นอารมณ์คล้ายๆแบบเมนูรองท้องรสชาติมันจะมันๆได้รสชาติของแบบซุปเนื้อมากๆไม่ได้จัดจ้านเหมือนบ้านเราอะถ้าบีบมะน,นาวไปด้วยน่าจะอร่อยฮะเติมพริกเล็กหน่อยกระเซานี่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกันเลยไม่ต้องรอให้เรากินเสร็จนะซุปกับข้าว คือ2อย่างนี้ราคา2ประมาณ2.79ดาอลลาร์นะผมก็โอเคนะได้อยู่ราคาถูกดีเมนูเนี้ยปานี่เป็นร้านแรกนะที่แบบไ,ได้กินข้าวอร่อยเพราะปกติข้าวที่ประเทศเอกวาดอร์มันจะแบบแข็งๆร่ล้วนๆไม่อร่อยเท่าไหร่ครับอันนี้ยอร่อยอร่อย <ส>อาหารนี้เนี่ยไม่ได้ต to ิดเค็มเพราะถ้าบาซิลเนี่ยเค็มทุกอย่างเลยครับก็ดูฮะเมืองที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดในเอกวาดอร์นะเท่าที่ผมเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสองชั่วโมงแล้วผมว่าถ้าเรา อยู่แค่บริเวณกลางเมืองอะ่ะมันก็โอเคคนก็มาใช้ชีวิตปกติแต่ถ้าเราเดินซอกแซกไปตามหมู่บ้านที่แบบคนเขาแออา,อาอะตรงนั้นก็อาจจะแบบมีอาชญากรรมอะไรเกิดได้นะเพราะว่ายิ่งเราเป็นต่างชาตินะครับผมแต่เท่าที่เดินดูตอนนี้ก็โอเคประมาณหนึ่งคล้ายๆกับกิโตเรียวเดจานเนโรซาวาโดที่ผมได้มีประสบการณ์ไปมาแล้วเหมือนกันฮะ สมมุติว่าไม่มีโอกาสมาผมก็ไปนคนเป็นตัวแทนทามาเดินดูนะว่าท็อปเซเเมืองที่อันตรายที่สุดในเซาท์อเมริกาใต้นะแล้วก็อันตรายที่สุดในอีกวร์โดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฮะเพราะว่าในหัวของผมเหมือนกันก่อนที่จะมาอเมริกาใต้อะโคตรกลัวเลยนะว่าเฮ้ยมันจะแบบเป็นยังไงวะเราจะเอาชีวิตรอดอะไรได้ไหมแต่พอได้มาสัมผัสจริงๆแล้วอะผมไม่อยากกลับเอเชียมันรู้สึกเพลินมากเที่ยวที่นี่ คนอะไรก็น่ารักใจดีฮะจุดนี้ไม่ค่อยมีคนละจะให้ดูนะตามซอกซอยแบบเนี้ยคือคนเขาเข้าบ้านอยู่บ้านใครบ้านมันนะดูนะเนี่ยถ้าเป็นตามซอยแบบเนี้ยคือเงียบแล้วนะนอกจากว่าบนถนนใหญ่เมนโรดอ่ะเพื่อนๆดูดิมองไปแบบเนี้ยคือเงียบแล้วนะบ้านใครบ้านมันแล้วแบบมีกำแพงอะไรปิดกั้นไวอ้อ่ะ เขาไม่มาเดินกันแล้วนะครับเพราะมันอันตรายนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองถ้าไม่มีกำแพงไม่ล็อกประตูไม่รู้ว่าโจรอะไรจะวิ่งมากระชากกระเป๋าตอนไหนนะนี่แตกต่างไหมเมื่อกี้เรายังอยู่ใน Main Road เมนโรดแบบคนเยอะรถพลุกพ่านแต่พอเข้ามาในซอยแบบนี้นะดูไหมอันนี้ผมก็เซฟตัวเองอยู่นะเขาถึงบอกว่า พอตะวันตกดินให้กลับเข้าห้องกลับเข้าบ้านเลยนะห้ามมาเดินอะไรแบบนี้นะขนาดตอนกลางวันผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเซฟไหมหประมาณนี้ยิ่งเดินเข้าไปในซอยลึกเท่าไรยิ่งเงียบเพื่อนๆเรากลับคืนดีกว่าเราไม่กล้าเดินเข้าไปในซอยลึกคอยอยู่ในเมนโรดดีกว่าจริงๆผมอาจะพาเดินไปบริเวณจุดท่องเที่ยวเขานะออ ก็เลยลองแวะเข้ามาดูครับว่ามันเป็นแบบนี้บรรยากาศข้างในอ่ะมันเงียบจริงจริงอย่าลองดีอิส o าจะโจกนะถ้าอยู่มาที่อเมริกาใต้แล้วแบบมาเล่นอะไรอ่ะ <c oughs> ผมพามาเดินรอรถบัสนะเดินไม่ไหวเช็คแมพแล้วแบบประมาณ6กกิโลอ่ะ <c oughs> ดีที่ว่าตรงนี้เขามีเลขนะครับผม <c oughs> ถ้าไม่มีเลขเหมือนในกิโตอ่ะหายากมากขึ้นไม่เป็นอ่ะ เทรน่อนสไต,ตล์การขับรถของคนที่นี่นะคนเร็วเขาไม่จอดให้เราขึ้นนะเราต้องกระโดดขึ้นเองนะพเพื่อน มีคนขึ้นมาขายของอะไรแบบนี้ด้วยอันนี้คือรถเมสาธารณะนะฮะอันนี้คือไม่ใช่รถที่แบบของในข้างนอกเมืองน,นะเป็นรถในเมืองน,นะก็จะแบบมีคนขึ้นมาขายโปรดักอะไรต่างๆแบบนี้ฮะน่าตื่นเต้นมาก <c oughs> เวลาเรามาเที่ยวอ่ะพยายามลองขึ้นรถสาธารนณะหรือว่ารถท้องถิ่นให้เป็นนะไม่งั้นมันจะแบบยากลำบากสำหรับเราต้องกล้าขึ้นฮะ นี้ไม่งั้นเราก็เดิน5กิโลทำไมคนลงป้ายนี้เยอะจังเลยเราลงตามด้วยแล้วกันจริงๆมันใกล้ถึงป้ายที่ผมจะลงแล้วนะฮะแต่ว่าเห็นคลงป้ายนี้เยอะ,อะผมก็เลยลงมาเดินดูมันเป็นตลาดบริเวณน,นี้ค,คือตอนระหว่างที่ผมนั่งรถบัสมาผมคิดว่าญาติที่รถบัสเข้ามาตรงเนี้ย มันเป็นใจกลางเมืองจริงคือบริเวณที่ผมอยู่อ่ะอยูอ่นอกเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเดินอ่ะมันก็เลยรู้สึกระแวงกลัวนิดนึงแต่พอเข้ามาในเมืองแล้วปกติมากคนก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วคนพลุกพ่านเยอะด้วยมันก็เลยดูแบบไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับความคิดผมนะดูฮะสองข้างทางเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าายขผมแบบนี้แล้วดูคนเดินดยเยอะ ย่านที่ผมอยู่อ่ะมันคนน้อยแล้วมันดูน่ากลัวนะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยโอเคอุ่นใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเดินแล้วแบบมันมีเพื่อนนะนะว้าวเป็นย่านตลาดอาอันนี้คือในเมืองของเขาจริงๆในเมืองจริงๆเลย เห็นไหมคนท้องถิ่นเขาบอกว่าให้ระวังกล้องแกไม่ได้ขายของให้เรานะแกเตือนเราว่าให้ระวังกล้องเดี๋ยวมีโจรมาดึงเออเราเพิ่งพูดไปว่าเราสบายใจในการเดินอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าโดนคนท้องถิ่นเตือนเต็มเ็มเลยเมื่อกี้มือผมเนี่ยก็จับแน่นนะจับกล้องแน่นก็วันวันกลัวกลัวเหมือนกันแหละมากหน้าหลายตาเนี่ยเรายิ่งไม่รู้ว่าใครเป็นโจรน,นะฮะ อ๋อคิดว่าเป็นอะไรเป็นตลาดสดขายผักขาของกินว้าวว้าวดูพืชผลทางการเกษตรของคนที่นี่เขาแยกเป็นโซนชัดเจนดีนะฝั่งนี้ขายพวกผักผลไม้สดฝั่งนี้ขายพวกของแห้งฮะมีทุกอย่างเลยตลาดตรงนี้มีโซนนั่งกินอาหารด้วยคล้ายๆฟู้ดคอร์ทในตลาดท่านี่ย เหมือนเวียดนามเลยฮะว้าวคือเราไม่รู้ไงว่าเราจะมาที่นี่ไม่งั้นได้พามานั่งกินอะไรแบบนี้ละเป็นฟู้ดคอร์ทแบบนี้ฮะแต่ละร้านก็จะขายของถ้าเปรียบกับบ้านเราอาหารตามสัง่งนะว้าวคนท้องถิ่นเต็มเลยร้านขายของเยอะมากเพืเ่อนๆเป็นอาหารจานเดียวฟาสต์ฟู้ดสไตล์เอกวโดร

น่ารักจังเลยแม่ค้าที่นี่วิธีการเรียกลูกค้าเขานะฮะก็อย่างเมื่อกี้เลยอ้อนเก่งมากน่ารักอ่ะคือถ้าผมไม่อิ่มอ่ะผมนั่งกินจริงๆนะเมื่อกี้น่ารักจังเลยเห็นไหมว่าถ้าเราเดินมาเที่ยวคุกคีกับคนแบบนี้นะเราก็จะได้เห็นมุมดีๆน่ารักน่ารักอย่างที่เขาบอกว่าเมืองที่อันตรายที่สุดในเอกวาดอร์แต่เมื่อกี้เห็นไหมคนท้องถิ่นเขาแบบเล่นกับเราน่ารักมากเลยฮะ โอ้โหตุ๊ป้าซิงอย่างเลยสิส้สนข่อยบบนี้มันมีความวุ่นวายดีนะเนี่ยบริเวณน,นี้ต่างคนต่างก็ทำมาหากินฮนะถนนเขาไม่มีตีเส้นด้วยเหรอน่าจะเพิ่งทำใหม่นะเนี่ยความรู้สึกผมคิดว่ามันคล้ายๆกับประเทศฟิลิปปินส์เหมือนกันเลย ฟิลิปปิน์ถ้าเราเดินเที่ยวอ่ะมันก็จะแบบมีร้านค้าร้านอาหารที่แบบติดกุงอะไรแบบนี้ฮะเนี่ยคล้ายๆกับอยู่ที่ฟิลิปปินเลยโอ้โอโอยเกริรไทเลนเดอร์งงเลยคือรถฝ่าไฟแดงนะฮะไม่ใช่เฉพาะอย่าง,งมาก ไม่ใช่เฉพาะจะต้องระวังโจรขโมยเราต้องระวังรถอะไรแบบนี้ด้วยตอนนี้ผมพาเพื่อนๆเดินมาอีกบริเวณแลนด์มาร์คของกวยากิวฮะจะอยู่ก็ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของกวยากิวคือจะเป็นบริเวณที่อยู่ติดกับชายฝั่งทะเลนะครับผมแต่จริงๆ จุดที่ห้ามไปเลยในวัวยากิวก็คือบริเวณท่าเรือผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าตรงนั้นอะ่ะเขาจะแบบชอบขนส่งยาเสพติดต่เพื่อนๆบริเวณนั้นอะ่ะห้ามเลยนะแล้วก็ที่ผมเสิร์ชดูคํากกว่าัวยากิวใน Google อะ่ะเพิ่งมีข่าวไปตอนเดือนเมษานะเกิดการยิงกันแล้วคนตาย9้าคนบริเวณนั้น <laughs> นี่สวยงามบริเวณแลนด์มาร์คแหลง่งท่องเที่ยวก็จะปลอดภัยขึ้นมาหน่อย ว้าวตึกอาคารอะไรแบบมีเสน่ห์มากฮะว้าวสวยนะแล้วดูอาคารตรงนี้ฝั่งนี้คือย่านที่ผมอยู่อ่ะมันเงียบจริงๆนะผมก็เลยคิดว่ามันอันตรายแต่พอนั่งรถบัสเข้ามาในเมืองอ่ะตรงนี้คือเซ็นเตอร์ตรงนี้คือในเมืองจริงๆฮะก็แบบคนคึกคืนดีก็มีนักท่องเที่ยวด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะส่วนมากเขาจะมาที่เนี่ยเพื่อที่จะต่อเครื่องไป การลับปากอสอย่างเดียวนะฮะถ้าเป็นไปได้ไม่มีใครมาที่นี่เพื่อที่จะมาเที่ยวอย่างเดียวนะอืมส่วนมากมาเพราะว่ามีเหตุผลนะผมเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าไม่อยากตายอย่ามาเดินที่เมืองนี้อย่ามาเมืองนี้ฮะฟังดูน่ากลัวไหมน่ากลัวนะแต่ว่ามันจริงๆครับผมเพื่อนเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแก๊งมาเฟียแก๊งยาเสพติดเขาจะยิงกันอะไรตอนไหนเพราะว่า คนที่แบบไม่รู้ภาษีภาษาแบบเราเนี่ยแหละจะโดนลูกหลงไปด้วยฮะพอมาเดินในย่านที่เขาพัฒนาแล้วที่แบบย่านนี้ดีหน่อยเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นคนละโลกกับเมื่อกี้เลยนะที่เดินที่แบบนา่นากลัวน่ากลัวครับผมคนเยอะๆแบบนี้เนาะดูดิอันนี้เหมือนเดินอยู่ประเทศสิงคโปร์เลยว้าสวนอะไรเขาจัดได้ดีมากเลยข้างในเนี่ยแล้วดูข้างหน้าแหล่งท่องเที่ยวเคเบิลคาร์ชิงช้าสวรรค์ของเล่น ไวนะว้าแต่จริงๆมุมตรงนั้นก็เป็นสลัมนะข้างบนนั้นอะ่ะถ้าเป็นแบบนั้นอะ่ะห้ามเดินขึ้นไปนะฮะเนี่ยถ้าเป็นหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ยตรงนั้นแหละจะเป็นแหล่งชุกชุมของอโจรของคนค้ายาครับผมผมก็พามาดูหลายๆมุมนะฮะไม่ใช่ว่าเขาจะมีมุมที่แบบน่ากลัวอันตรายแค่นั้นนะมุมที่จเจริญแล้วน่าเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ยังมีอยู่ับผม ความจเจริญแหล่งท่องเที่ยวเขาก็พัฒนาดีนะเนี่ยเอโอเคระดับหนึ่งเลยฮะเนี่ยเมืองที่เขาบอกว่าอันตรายที่สุดในกวัวยากิวฮบผมติดอันดับท็อปเจ็ดสำหรับเมืองที่อันตรายที่สุดในเซาท์อเมริกาใต้นะวันนี้ผมก็ได้พามาพิสูจน์มาดูแล้วก็ประมาณนี้คนเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติก็อย่างที่บอกเลยฮะถ้าเรารู้ว่าย่านไหนที่อันตรายเราก็ไม่ควรไปนะผมเลี่ยงได้เลี่ยงนะ ผมเป็นตัวแทนเพื <High! S 1> <laughs> ่อนนะเนี่ยพามาดูร้อนร้อนโนโปรฟอรมาสเคล่อกมาสเคลช็อกโกแลตแอริวานิลารุณพ่อหลงล